พี่เขียน0องศา จุดสีเขียวคือ90องศาเห็นไหมครับพี่เขียน90ไว้ให้แล้ว จุดสีแดงคือ180องศาเห็นไหมครับพี่เขียนแล้วว่า180มุมนู้นนะครับเห็นไหมเอ่ย สวัสดีครับน้องๆก็คลิปนี้เป็นคลิปที่18นะครับนะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปยากนะ1อันนะครับย้ำนะครับคลิปที่18เนี่ยก่อนจะดูคลิปที่18ช่วยดู16กับ17มาก่อนจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับคลิปนี้เราจัดทำสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานเลยแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเราดูมาตั้งแต่1ถึง18แล้วนะน่าจะมีพื้นฐานเป็นบางส่วนแล้วนะครับคราวนี้มาดูตรีโกณน่าจะเป็นตัวที่สุดท้ายตัวที่ยากขึ้นมาหน่อยนะครับนะเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะหรือว่าคลิปที่เราได้ดูผ่านมาเนี่ยนั่นคือคลิป16กับ17พี่ก็สอนวงกลมแล้ว นะวงกลมนี้เนี่ยเรียกว่าวงกลม1หน่วย และวงกลมที่เราเห็นนะครับมันคือวงกลมเดียวกันแต่แค่ขยายใหญ่ให้เท่านั้นเอง นะจำได้ไหมตรงนี้จุดน้ำเงินคือ0องศาเราลองเทียบดูนะครับเห็นไหมพี่เขียน0องศา จุดสีเขียวคือ90องศาเห็นไหมครับพี่เขียน90ไว้ให้แล้ว จุดสีแดงคือ180องศาเห็นไหมครับพี่เขียนแล้วว่า180มุมนู้นนะครับเห็นไหมเอ่ย180นะครับแล้วก็จุดสีดำคือ270องศาก็คือด้านล่าง นะครับ วงกลม2รูปนี้เนี่ยคือวงเดียวกัน นะครับวงกลมเนี่ยเขาแบ่งทั้งหมดเป็น4 quadrant หรือพูดง่ายๆว่า4บ้านจะไม่ง่ายก็ได้ว่า4บ้าน4บ้านยังไงครับบ้านแรกคือบ้านสีเขียวบ้านสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านอบ้านอความหมายคือ อะไรก็ตามค่าตรีโกณที่ตกอยู่ในบ้านสีเขียวเป็นบวกทั้งหมด โอเคไหมครับต่อมาบ้านที่2คือบ้านของไซน์ นะครับบ้านที่2คือบ้านของไซน์เขาเรียกกันนั่นคือ quadrant ที่2ไซน์เป็นบวกเสมอครับถ้าตก quadrant นี้แต่ถ้าตรีโกณตัวอื่นมาตกโซนสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นลบทั้งหมดโอเคนะครับต่อมาบ้านที่3เขาเรียกว่าบ้านของ tan นั่นคือ quadrant ที่3 tan ตกสีแดงเนี่ยเป็นบวกเสมอนอกนั้นตรีโกณตัวอื่นตกเนี่ยเป็นลบหมดเลยโอเคนะครับต่อมา quadrant ที่4เป็นบ้านของ cos cos เท่านั้นที่เป็นบวกนะครับ นอกนั้นเป็นลบหมดเลยโอเคนะครับเขาเรียกว่า quadrant ที่4นะคราวนี้พอเข้าใจวงกลมนี้เนี่ยนะครับเราจะเอาไปหาตรีโกณประเภทไหน เขาบอกว่าเราเรียนมาตั้งแต่เด็กอะครับตรีโกณที่เราใช้เนี่ยเราใช้มุมก็คือ30 45 60แต่พอเราเจอตรีโกณตัวอื่นเนี่ยเราจะเปลี่ยนพวกนั้นน่ะให้เป็น30 45 60แต่วิธีการเปลี่ยนนะครับมันจะต้องใช้วงกลมรูปนี้ นะคราวนี้มาใช้ มันใช้ยังไงหรือเขาใช้กันยังไงนะครับมาลองดูตัวอย่างตัวแรกครับตัวที่ 1 ถ้าสมมุติว่ามุมตรีโกณที่เขาให้มาไม่ใช่มุม 30 มุม 45 มุม 60 ให้เราเปลี่ยนเลยครับ อย่างเราเจอตัวอย่างแรกเจอไซน์120 ถ้าเขาให้ไซน์มาเราก็เขียนไซน์ครับเขาให้อะไรมาเราเขียนตัวเดิมก่อนเลยครับคือไซน์120อ่ะพี่เขียนตัวเดิมนะครับ ไซน์ นะครับเขียนตัวเดิมไปก่อน นะ คราวนี้ครับเราจะเปลี่ยนมุม120เนี่ย ให้เป็น30 45 60ยังไง เทคนิคครับอันที่1ท่องไว้นะครับ1เขียนตรีโกณเหมือนเดิม2หมุน ไป120องศาหมุนนะครับหลายคนบอกแล้วมันหมุนยังไงลองดูสิครับจากตรงนี้0องศาถ้าหมุนไปเนี่ยคือ90ถ้าหมุนลงมาเนี่ยคือ180แต่ตัวนี้เราหมุนไปที่120องศา พี่ก็เลยหมุนไปที่120องศาก็คือเส้นสีแดงถูกไหมครับเนี่ยครับหมุนไปแล้วครับ120องศา เห็นไหม หมุนจาก0องศาเนี่ยไปเหมือนหมุนเข็มนาฬิกานั่นแหละครับหมุนไป120องศา พอหมุนเสร็จปุ๊บ เราไม่สนใจ120เลยครับเราสนใจว่ามุมที่มันเหลือสีฟ้าเนี่ย เหลือติดพื้นเนี่ยเหลืออีกกี่องศาฟังให้ดีนะครับเหลืออีกกี่องศาวิธีการหาเนี่ยหายังไง เขาบอกว่า1เส้นตรงเนี่ยใช่ไหมครับเส้นตรงเส้นนี้เนี่ยตรงนี้คือ180แต่เราหมุนไปแล้ว120มันเหลือเท่าไหร่อะครับให้เราจับลบกันฉะนั้นพี่ก็เลยเอา180ลบ120เราก็เลยได้กลายเป็น60เห็นไหมครับนี่คือวิธีการเปลี่ยนจาก120เปลี่ยนมาเป็น60แค่นั้นเองครับ คราวนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บเราต้องดูก่อนว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบข้างหน้าไซน์เราก็เช็คครับเราหมุนไปเนี่ยเส้นสีแดงเนี่ยมันตกโซนสีเหลืองเขาเรียกว่าตกบ้านทราย บ้านทรายแล้วโจทย์เป็นทรายเขาบอกว่าหมุนไปแล้วตกบ้านมันเองก็เลยใส่เครื่องหมายบวกครับเราก็เลยใส่เครื่องหมายบวกคือไซน์60บวกไซน์60คราวนี้ไซน์60ได้เท่าไหร่ถ้าใครใช้วงกลมเมื่อกี้เป็นเราก็ไปดูวงกลมหรือถ้าใครใช้วงกลมไม่เป็นก็ดูในตารางก็ได้ไซน์60พี่ขอใช้วงกลมด้วยกันนะครับดูเส้นสีเทาครับค่าไซน์ให้ตอบตัวหลังเราก็ได้กลายเป็นบวกรูท3ส่วน2เท่านั้นเองครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเมื่อก่อน อ่านค่าตรีโกณไซน์120ไม่เป็นแต่ตอนนี้เราสามารถรู้แล้วว่าไซน์120ได้เท่าไหร่ โอเคไหมครับ นะมันมีอยู่ขั้นตอนอยู่แค่ 2-3 step เท่านั้นเองครับลองดูใหม่ครับนะจะได้เคลียร์กันนะครับอ่ะพี่ขยับต่อนะครับ ต่อมา cos 150จำไว้ครับเราต้องการเปลี่ยนให้มันเป็นแค่ 45 60 เท่านั้นเองนะครับพี่ก็เริ่มเลยครับพี่เห็นคอร์สพี่ใส่ก่อนโจทย์ให้คอร์สมาพี่ก็ใส่คอร์สแหละครับนะโจทย์ให้อะไรมาแล้วก็ใส่เลย แต่เราอยากจะเปลี่ยน150เราก็หมุนไปเลยครับ150องศา หมุนเหมือนนาฬิกาแล้วครับ0องศาแล้วก็หมุนไป90 150ใช่ไหมครับนะเราก็หมุนไปที่150องศาเขียนไปเลยครับแล้วเราก็เขียนมุมหน่อยว่าเฮ้ยเส้นแดงเนี่ยหมุนไปที่150องศา โอเคไหม พอเราหมุนไปเสร็จปุ๊บเราไม่สนใจหรอกครับจริงๆแล้วว่าเราหมุนไปเท่าไหร่แต่สุดท้ายเราจะอิงที่พื้นดินเสมอนะจำประโยคนี้ให้ดีนะครับเราจะอิงที่พื้นดินเสมอว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่ ถูกไหมครับเราก็เลยเอา180ลบกับอีก150เพราะเราต้องการหามุมสีฟ้าตัวนี้ครับว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่180ลบ150เราก็เลยได้กลายเป็น30เห็นไหมครับเราเปลี่ยนจาก150กลายเป็น30แล้วแต่เราอย่าลืมเช็คบ้านเขาเรียกว่าเช็คบ้าน บ้านที่เราตกอะครับเป็นบ้านสีเหลืองนั่นคือบ้านของทราย ใช่ไหมครับแต่โจทย์ของเราเนี่ยมันเป็นคอร์สเขาเรียกว่ามันไม่ตรงกัน จำไว้ครับถ้ามันตรงกันมันจะเป็นบวก แต่ถ้ามันไม่ตรงกันมันจะเป็นลบจำอย่างนี้ก็ได้ครับนะตรงกันเป็นบวกไม่ตรงกันเป็นลบแค่นี้เองครับ พอเราได้คอร์ส30นะครับเราดูคลิปที่16คลิปที่17กันมาแล้วเราก็จะหาได้แล้วนะครับ ใครที่เรียนนะครับใครที่เพิ่งเปิดมาพี่พยายามอยากให้เรียนไล่ตั้งแต่คลิปที่1เลยเพราะพี่สอนตั้งแต่พื้นฐานจริงๆคลิปนี้เนี่ยเราสอนเพื่อให้น้องที่ไม่เก่งได้เคลียร์ตัวเองนะครับนะจุดมุ่งหมายของพี่ที่พี่ทำเนี่ยนะครับเราก็มาดูคอร์ส30ครับ30เราดูเส้นสีชมพูคอร์สตอบตัวหน้าใช่ไหมนะข้างหน้าเป็นเท่าไหร่เราเอามาใส่เลยครับเราก็ได้กลายเป็นลบรูท3ส่วน2จบครับ เห็นไหมเริ่มใช้เป็นแล้วเริ่มหมุนนาฬิกาเป็นแล้วมันคือเข็มนาฬิกาครับ เอาใหม่ครับอันสุดท้ายครับ ต่อมาไซน์240ลองหมุนดูครับ เริ่มครับเวลาเจอตรีโกณนะครับท่องไว้ง่ายๆต้องการเปลี่ยน30 45 60เท่านั้น240เราไม่สนใจครับเราเจอไซน์เราเขียนไซน์ก่อน แล้วเราก็ค่อยหมุนครับหมุนไป240องศาเริ่มนะครับ0 90เลยแน่นอน180เลยแล้วครับ เราก็เลยไปอีกเลยไปที่240องศานั่นก็คือหมุนมาจาก0องศานะครับก็กลายเป็น240องศา โอเคไหมครับเห็นไหมเราหมุนไปเส้นแดงแล้วเพราะว่ามันเกิน180อะครับแต่มันไม่เกิน270เพราะว่ามันคือมุม240องศา พอเราได้เสร็จปุ๊บ เราเช็คก่อนครับว่ามันเหลือติดพื้นเท่าไหร่ฟังให้ดีนะครับ พี่ขอย่อดู2อันนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราหมุนไปเนี่ยเราเหลือมุมติดพื้นคือมุมน้ำเงินเนี่ยนะครับเหลือติดพื้นเท่าไหร่เขาบอกว่าเหลือ60นะเราเหลือติดพื้นเท่าไหร่เพราะ180มันคือพื้นดินนะครับ เราเลยเหลือติดพื้นคือ30แต่คราวนี้เนี่ยมันหมุนเกินพื้นไปอะครับ แต่เราก็ไม่สนใจครับเพราะเราดูว่ามันเหลือติดพื้นเท่าไหร่พี่ขอไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างเราดูว่ามันเหลือติดพื้นเท่าไหร่ เราบอกแล้วจะหายังไงแล้วก็แค่เอามาลบกันเท่านั้นเองครับนะเอา2มุมตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยเอา180เนี่ยมาลบกับ240หรือเอา240ลบกับ180ก็ได้มันก็เลยได้กลายเป็นเท่าไหร่ครับจับมาลบกันก็ได้กลายเป็น60ถูกไหมครับเพราะมันเกินไป60เขาเรียกว่ามุมติดพื้นเหลือ60โอเคไหมครับพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ดูว่าเฮ้ยมันตรงบ้านหรือเปล่าถ้าตรงบ้านเป็นบวกต่างบ้านเป็นลบข้อนี้ตกบ้านแทนแต่อันนี้มันเป็นไซน์ต่างบ้านก็เลยกลายเป็นลบครับผม เห็นไหมนะทุกอย่างอิงที่พื้นดินหมดครับ นะ คราวนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บเราบอกแล้วได้อะไรเอ่ยก็หาคำตอบแล้วครับ ไซน์60ก็ไปดูวงกลมนะถ้าดูวงกลมดูนะครับแต่ถ้าดูวงกลมไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะไซน์60เราก็ดูนะครับไซน์60เราก็ได้กลายเป็นรูท3ส่วน2หรือดูตารางก็ได้แต่ตัวนี้ค่าเป็นลบครับผม นี่คือทั้งหมดของวิธีการใช้วงกลม นะครับพี่อยากให้ดูตั้งแต่คลิปที่16 17 18เพราะ3คลิปนี้เป็นแพ็คของตรีโกณทั้งหมด นะครับแล้วเราจะได้ใช้วงกลม1หน่วยเป็นสักทีนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วอยากดูคลิปอื่นให้เข้าไปดูคลิปที่ตรงไหนนะครับให้เปิดไปดูของช่อง YouTube ของ EDC นะครับในนี้จะมีทุกอย่างนะครับมีแมทมีฟินะครับมีเคมีมีวิชาช่างมีวิชาเกี่ยวกับทางด้านวิศวะนะครับเพราะ EDC เราสอนเน้นสำหรับสอนวิศวะนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม